การหาเสียงมันคือการหาเสียงเพื่อให้คะแนนเสียงมันไม่ใช่นโยบายพรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ยคุณประยุทธ์ก็ไปแล้วไม่มีแล้วแม่ทัพเราควรจะเอาไหมบางคนก็บอกไม่ได้นะครับแต่ผมก็จะเรียนว่าควรจะเลี้ยงดูไว้พรรคพลังประชารัฐก็ดีแม่ทัพยังอยู่แต่แม่ทัพก็ยอมแพ้ไปแล้วเราจะเอาพลไพร่ต่างๆมาเลี้ยงดูไหมท่านลองไปดูสามก๊กก็ดีถ้าฆ่าแม่ทัพตายไปแล้วเนี่ยเราจะพลไพร่ไว้เลี้ยงดูต่อไปไหม หลังจากการเลือกตั้งเสร็จสิ้นแล้วนะฮะพรรคก้าวไกล มีคะแนนเสียงอันดับหนึ่งนะฮะ เราก็มีมติกันว่าจะสนับสนุนพรรคก้าวไกล นะให้บริหารประเทศนะฮะแล้วก็ทำทุกอย่างนะ แต่ปรากฏว่าพรรคก้าวไกลไม่สามารถที่จะเดินไปสู่จุดนั้นได้ก็ต้องเปลี่ยนให้เป็นพรรคเพื่อไทยนะในการที่จะจัดการบริหารประเทศโดยเสนอชื่อบุคคลที่เป็นนายกรัฐมนตรีแทนนะครับซึ่งขณะนี้พรรคเพื่อไทยก็กำลังนะดำเนินการทุกวิธีการนะครับเพื่อสลายขั้วการเมืองของทุกฝ่ายเพื่อจะเดินหน้าบริหารประเทศให้ได้นะครับ เพราะนั้น ผมจึงวิงวอนให้พี่น้องประชาชนได้เข้าใจว่า ขณะนี้บางทีมีความเข้าใจผิดกันว่าในตอนหาเสียงเคยพูดไว้อย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นอะไรต่างๆนะเพราะต้องยึดมั่น นะ ไปละเมิดไม่ได้อะไรต่างๆอันนี้ผมอยากจะเรียนว่า การหาเสียงมันคือการหาเสียงนะครับ นะเพื่อให้คะแนนเสียงนะมาบริหารประเทศ นะฮะมันไม่ใช่นโยบายพรรค ถ้าเป็นนโยบายพรรคจะทำเรื่องโน้นนี้นั่นอะไรต่างๆให้พี่น้องประชาชนแล้วไม่ทำเนี่ยนะถึงจะถือว่าผิดสัญญา เพราะฉะนั้นในเรื่องการหาเสียงผมเลือกเป็นเรื่องปกติ เมื่อจบไปแล้วนะครับได้คะแนนมาเท่าไหร่ก็บริหาร กันไป ขณะนี้บางทีมีเสียงบางเสียงก็ให้รวมพรรคนั้นได้ไม่รวมพรรคนี้ได้ต่างๆนะฮะ ผมอยากจะเรียนว่าท่านลองไปดูสามก๊กก็ดี หรือไปดูประวัติศาสตร์ชาติไทยก็ดีนะในสมัยก่อนนะฮะ กษัตริย์นะทำศึกสงครามอะไรต่างๆนะ ถ้าฆ่าแม่ทัพตายไปแล้วเนี่ย เราจะพลไพร่ไว้เลี้ยงดูนะ เลี้ยงดูต่อไปไหม เอามาปลูกข้าวดำนานะครับ มาทำนู่นทำนี่ไหมหรือฆ่าทิ้งให้หมด นะครับ ก็เรียนว่าพรรค รวมไทยสร้างชาติเนี่ยนะ คุณประยุทธ์ก็ไปแล้วนะฮะไม่มีแล้วแม่ทัพนะครับ เราควรจะเอาไหมบางคนก็บอกไม่ได้นะครับแต่ผมก็จะเรียนว่าควรจะเลี้ยงดูไว้นะครับหรือแม้กระทั่งพรรคพลังประชารัฐก็ดีแม่ทัพยังอยู่แต่แม่ทัพก็ยอมแพ้ไปแล้วนะครับเราจะเอาพลไพร่ต่างๆมาเลี้ยงดูไหมก็ฝากเป็นข้อคิดให้พี่น้องประชาชนนะ ว่าขอให้เปิดใจให้กว้างนะครับเพื่อที่จะสนับสนุนพรรคเพื่อไทยให้จัดตั้งรัฐบาลให้ได้นะครับ
กรณีเรื่องพรรคลุงเนี่ย กรณีไม่เอาพรรคลุงจะมีวิธีพูดคุยกับ สมาชิกนะครับหรือสสที่อยู่พรรคเหล่านั้นอย่างไรที่ให้มาการสนับสนุน เราได้ออกแถลงการไปแล้วถึงแนวทางนะครับถึงแนวทางที่เราจะแสวงหา การมีส่วนร่วมของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือสมาชิกวุฒิสภานะครับ โดยเฉพาะให้มามีส่วนร่วมในการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีนะครับ เราก็เปิดโอกาสนะครับขอความร่วมมือจากทุกพรรคทุกฝ่าย เข้าไปประสานโดยพูดคุยนะครับว่า เป็นเอกสิทธิ์ของท่านถ้าท่านเห็นว่ามันเป็นประโยชน์กับประเทศชาติบ้านเมืองนะเป็นการสลายขั้วแก้วิกฤตได้เราก็ยินดีนะครับนี่เป็นแนวทางที่เราวางไว้ นะครับสำหรับการขอเสียงสนับสนุน
เรายืนยันว่าเรามีความชอบธรรมเสียงเราเกินกึ่งหนึ่งแล้วนะครับแต่ว่าขณะนี้ปัญหาของเราคือพยายามจะทำให้ ทุกพรรคทุกฝ่ายทุกกลุ่มทุกคน มีการเข้าร่วมเพราะนั้นผมบอกเรียนไปแล้วว่า รัฐบาลนี้เป็นรัฐบาลพิเศษในสถานการณ์ที่มีวิกฤตต่างๆทั้ง3ด้านทั้งวิกฤตรัฐธรรมนูญวิกฤตปัญหาประชาชนปากท้องวิกฤตความขัดแย้งนะครับเราต้องการให้รัฐบาลนี้เป็นรัฐบาลที่ เริ่มต้นนับหนึ่งใหม่นะจากการที่เราขัดแย้งเป็นกลุ่มเป็นพรรคเป็นฝ่ายมาตลอดเวลาเกือบ20 ปีนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ผมถึงได้เรียนไปว่าถ้าเป็นบุคคลก็เป็นคำร้องขอจากเรานะครับไม่ใช่กระบวนการหรือเป็นงูเห่าอะไรทั้งสิ้นถ้าเป็นพรรคเป็นกลุ่มบุคคลก็ไม่ได้ไปทำลายกระบวนการอะไรต่างๆที่เคยมีมาสิ่งที่เราต้องการวันนี้ต้องคิดจากพาราไดม์ใหม่ครับไม่งั้นเราพ้นวิกฤตไม่ได้เราฝ่าวิกฤตไม่ได้เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆต่อจากนี้ไปเนี่ยเราคุยกับทุกกลุ่มทุกพรรคทุกคนและตอนนี้ก็คุย นะได้เรื่อยๆหลายหลายคนหลายพรรคหลายกลุ่มก็แสดงเจตจำนงมานะครับเราจะชี้แจงตรงนี้ให้ชัดเจนแล้วก็คุยทั้งหมดเนี่ยไม่ใช่รวมเฉพาะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับรวมทั้งสมาชิกวุฒิสภาเพราะเป้าหมายของเราคือทำให้ได้เกิน 375 เพื่อจะจัดตั้งรัฐบาลได้สมตามกติกาทั้งหมดทุกอย่างนะครับแล้วก็จะดำเนินหน้าในการที่จะแก้ไขปัญหาประเทศชาติ